อาหารที่ควรกินเมื่อต้องการลดน้ำหนักให้ได้ผลพร้อมสุขภาพดีค่ะ ปกติแล้วเมื่อไรก็ตามที่เราวางแผนจะลดน้ำหนัก เราจะสามารถลิสต์ได้เลยว่าห้ามรับประทานอาหารอะไรบ้าง ส่วนใหญ่นี้ไม่พ้นอาหารจำพวกแป้งขัดสีอย่างเช่น ข้าวขาว ขนมปังขาว อาหารน้ำตาลสูงอย่างเช่น ขนมนมเนย น้ำอัดลม รวมถึงอาหารที่มีไขมันสูงด้วยอย่างเช่น มันหมู เป็นต้น แต่เราอาจจะลืมไปว่ายังมีอาหารที่ควรรับประทาน หากอยากลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนอกจากจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริงแล้ว ยังช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ อาหารที่ควรกินเมื่อต้องการลดน้ำหนักให้ได้ผล อย่างแรกเลยก็คือ ผักผลไม้ ผักผลไม้เป็นแหล่งวิตามินและเกลือแร่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่เราขาดไม่ได้ อาจทำให้กระบวนการต่างๆในการทำงานเปลี่ยนแปลง การผิดปกติเกิดขึ้นได้ หากเราได้รับวิตามินและเกลือแร่ไม่เพียงพอนะคะ ปริมาณที่เราควรรับประทานสามารถกะได้คร่าวๆก็คือ ห้า กำมือต่อวัน และควรทานทั้งกาก ไม่ควรคั้นหรือปั่นแยกกากดื่มแต่น้ำนะคะ เพราะนอกจากจะอดได้รับกากใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบขับถ่ายแล้ว ยังสูญเสียวิตามินไปจำนวนหนึ่งจากการแยกกากใยอาหารด้วยค่ะ ต่อมาโยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารสำคัญที่มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบขับถ่าย เพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีต่อกระดูกของเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้เลือกรับประทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่มีการใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือว่า no sugar เพราะโยเกิร์ตรสอื่นๆ รวมถึงรสผลไม้ทั่วไปมักจะมีการเติมน้ำตาลเพิ่มนั่นเองค่ะ ต่อมา ถั่ว ถั่วเป็นอีกหนึ่งแหล่งอาหารประเภทโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกายเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นพืชที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงมาก สามารถรับประทานเป็นของว่างแทนขนมนมเนยต่างๆได้ แต่ควรเลือกแบบอบมากกว่าแบบทอดที่มีน้ำมันนะคะ และเลือกแบบไม่ใส่เกลือเพื่อลดปริมาณโซเดียมที่เราจะได้รับด้วยค่ะ ต่อมา ธัญพืชไม่ขัดสี ธัญพืชเป็นแหล่งอาหารสารสำคัญที่คนมักจะมองข้าม การรับประทานธัญพืชได้ทั้งคุณค่า สารอาหารที่หลากหลาย และกากใยอาหารที่ช่วยในเรื่องของการทำงานระบบขับถ่าย เราสามารถเลือกรับประทานได้ตั้งแต่ซูเปอร์ฟู้ดที่มีคุณค่าทางอาหารสูง อย่างเช่น เมล็ดเจีย คีนัว หากมีราคาสูงเกินไปสามารถเลือกธัญพืชของไทยอย่างเช่นลูกเดือย ข้าวหอมนิล ถั่วแดง ถั่วดำ หรือว่ารำข้าวได้ อย่าลืมเลือกแบบไม่ขัดสีเพื่อให้ได้คุณค่าทางสารอาหารและกากใยอาหารอย่างเต็มที่นะคะ สุดท้ายอาหารหมักดองบางชนิด มีอาหารหมักดองบางชนิดที่มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่น ข้าวหมาก ถั่วหมัก หรือกิมจิ มีจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยอาหาร มีโปรไบโอติกที่ช่วยบำรุงไหลเวียนของโลหิต ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยบำรุงลำไส้ได้ด้วยค่ะ แต่อาหารหมักดองอาจจะมาพร้อมกับรสเค็มที่มากเกินไป จึงควรรับประทานแต่น้อย และลองหาสูตรทำอาหารหมักดองเองที่ไม่ใส่เกลือเยอะจนเกินไปแทนนะคะ หากรับประทานอาหารเหล่านี้ควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารอื่นๆ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เชื่อว่าการลดน้ำหนักของคุณก็จะประสบความสำเร็จ แถมยังได้สุขภาพที่ดีเป็นของแถมจากรูปร่างที่ดีขึ้นด้วยอย่างแน่นอนค่ะ